สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับพี่แรมมิ LadyBanna ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาปลูกซูกินี่ค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ ซูกินี่ที่เราเพาะไว้ตอนนี้อายุได้สิบวันแล้วค่ะ ซูกินี่ที่เราเพาะไว้ตอนนี้อายุได้สิบวันแล้วค่ะ หลังจากที่เราเพาะอายุได้สิบวันแล้ว ตอนนี้ซูกินี่นะคะก็เริ่มจะมีใบขึ้นมาเป็นสามใบแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ อันดับแรกให้เราเตรียมแปลงก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะ สำหรับแปลงที่เราเตรียมนี้นะคะ เราก็จะใส่ ปุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะมีแกลบดำแกลบดิบค่ะ แล้วก็จะมีเศษของใบก้ามปูนะคะ หมักไว้ค่ะ แล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะ เพื่อที่ว่า ซูกินี่ของเราจะได้โตเร็วค่ะ แล้วเราก็จะมาขุดหลุมปลูกไว้ค่ะ โดยให้ความห่างนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ เพราะว่าต้นซูกินี่นะคะ เขาจะต้นใหญ่ค่ะ เราจะทำเป็นสองแถวค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ เราก็จะได้ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เราจะทำเป็นสองแถวค่ะ ถ้าเราหมักดินไว้นะคะ เราก็จะปลูก ซูกินี่ได้สวยค่ะ ตอนนี้เราก็ ขุดหลุมปลูกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาต้นพันธุ์ของซูกินี่นะคะ มาปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดึงออกมานะคะ จะเห็นรากข้างล่างนี้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปลูกลงไปเลย นี่นะคะ โอ้โห รากยาวเฟื้อยเลยค่ะ ซูกินี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วด้วยค่ะ เราปลูกแค่หนึ่งเดือนนะคะ สามสิบกว่าวัน เราก็จะได้กินผลของซูกินี่แล้วค่ะ เหลืออีกสามต้นนะคะ อืมโอ้โห ต้นซูกินี่ของเรานะคะ ต้นอวบดีมากเลย อ๋อ เราอยากได้ต้นที่แบบว่า สมบูรณ์สมบูรณ์ค่ะ อันที่เหลือเราก็จะไปปลูกในแปลงอันใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ การปลูกซูกินี่นะคะ ส่วนมากเราก็จะปลูกในช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าการปลูกช่วงเย็นนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ สดชื่นแล้วก็โตไวด้วยค่ะ เราจะรดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นการปลูกซูกินี่แบบง่ายนะคะ แล้วเราก็รอเก็บผลได้เลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ